ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน มหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับเนาะ อยู่หอประทับ
วันนี้ลูกหลานได้นำข้าวปลา
โอ้ หลายอย่างเลยค่ะ
หวานข้าวมาถวาย ขนมเอียงเพิ่นเปียเพิ่นเอียง
ขนม โอ้
เพิ่นเอา เพิ่นส่งมาได้รับเลยนะคะเด้อ
ขนม
เอาขึ้นให้ปู่
เอฟซีส่งมา
ขนมเปี๊ยะ
เอฟซีส่งมาขนมเปี๊ยะ แล้วก็ข้าวหลาม แล้วก็มีลาบเป็ด มีต้ม
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
ก็มี เพราะว่าป้าเพิ่นเอามา เพิ่นเอามาให้
ครับผม
ป้าเพิ่นก็ส่งมานะแม่ครู
ค่ะ ป้าเพิ่นก็ส่งมา แม่ครูก็ให้เด็กน้อยจัดการใส่ตู้เย็น เพราะว่ามันหลายเนาะ
ครับผม
ให้ปู่สัน ปู่กินนะ ปู่นิมนต์เด้อ บัดนี้ลูกหลานหาให้อยู่ให้กินแล้วให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมาน บัดให้วันจัดให้
ครับผม
ให้วันเป็นแม่ครัว
โอ้
ยากแล้วเรียนลูกหลานลูกหลาน
เนาะ แกเป็นคนเฮ็ดนะ อยู่ได้กินให้ปู่ตลอด
มีฝีมือตัวมาให้
ครับผม เฮ็ดทุกอย่างในเจวันนี่บ่ธรรมดา
ว่าต้มไก่กินว่าแอดก็แซ่บหลาย เอฟซีว่าอันน้ำลายไหล ต้มไก่
มื้อนี้ต้มปลา
ต้มปลา ตัวใหญ่
ต้มปลา มื้อนี้ต้มปลา มื้อนี้ต้มปลา
นิมนต์เด้อ มันใส่ผงชูรสหลายบ่มาให้
ใส่หลายบ่
เอาเนาะครับเนาะ ก็คือบรรยากาศ แล้วไปเบิ่งป้ายนะครับเนาะ
ต้มปลาก็แซ่บเลย
มา
ป้ายมาแล้วค่ะ
โอ้โห สวยงาม
เอ้า กลับมาเสร็จแล้ว
ครับผม
ปาดโทษ
สวยงามแถบบ้าน
จน
อ่ะ เจอพี่กับป้ายหน่อย
ได้ป้ายใหม่แล้วเด้อ
เออ
เอาซี่ใส่ตรงนั้นเนี่ย ปูว่าจังได๋ก็มาเห็นปูว่าเขาทางหน้าเด้
เออ เขาข้างหน้าพี่น้องเอ้ย
คักๆ ค่ะ พี่น้องเอฟซี
ข้างหน้าตัววันที่ 57 ปูเลยเนาะ เขาบอกเลยวันที่ 57
ค่ะ
วันที่ 57 มื้อสันวันดีเพิ่นว่าเพิ่น
ครับผม
เฮ็ดเร็วโทรศัพท์
ได้ป้ายมาใหม่ได้พี่น้องเด้อนะครับเนาะ 507 หมู่ 10 นะครับเนาะ
570
ฮะ
570
570 โอ้ สั่นแล้ว
07 จ้า
แอดมินก็ตกตาพ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว
570 ค่ะ มหาเฮง มัน 507 เด้อ
ก็พ่อโจรมาปล้นมันผิดบ้านนะแหม่
บัดเราสิมายืนเฝ้าป้ายแล้วว่า
เออ
ป้ายเราเสียแล้วว่า
ป้ายเสีย
ตะกี้ป้ายน้อยหน่อย
ค่ะ
แนมบ่แต่บ่เห็น
อันคนเว้าผิดนี่ดี บ้านเลขที่แม่ครู 750 สิบ่ 570
โอ้
คุณดูพ่อไว้งามบ่
งามจังว่างามหลายว่า เพราะว่า
ได้มามื้อนี้ล่ะ เสี่ยจวนเอามาส่ง
ครับผม
พ่อปู่มานั่งเฝ้าแล้วเนาะ
มาส่งแบบด่วนๆ
อย่างสวยงามเลยบาดนี้ ประตูวันบ้านติด
ครับผมเนาะ
เขามาแล้วอย่างสวยงาม หนักคือหยังเนี่ย
ครับผม เอา
สิได้บ่เข้าผิดบ้านเนาะแม่ครู
บาดนี้โจรตาดีแล้วบัดนี้
เฮ็ดได้ดีเนาะ เฮ็ดได้งาม
ครับผม
โอ้ มาเห็นนะป๊าด พ่อปู่มานั่งเฝ้าแล้วว่าซั่นดอก
มายืนเฝ้าอยู่นี่แล้ว เรามาเฝ้าอยู่หน้าบ้านนั่นล่ะ ว่าซั่นเราว่า เฝ้าอยู่หน้าบ้านคนจังเห็นว่าซั่นเราว่า
ครับผม
ไปเฝ้าอยู่หลังบ้านมันสิเห็นติ
เนาะ เฝ้าอยู่ข้างหน้าเนาะ พี่น้องเด้อ ฟังสังเกต
พิจารณาเด้อ 5775 ก็ได้
พิจารณานะครับเด้อ ทางหน้านะครับ
สังเกตดีๆ เนาะครับเนาะ
มีหมู่ 10 อีกเด้อครับบาดนี้
570 หมู่ 10
อ๋อ มีคนถามแอดมินเข้ามาอยู่ ลืมไปแม่ครู บ้านเลขที่ไผสิส่งพัสดุ
เออ
แม่เจี๊ยบเลยว่าให้มาเมืองว่าพอดีเลยมื้อนี้
เนาะ พอดีเลย เพิ่นก็สิได้
นี่แหละบ้านเลขที่
อ่ะ ผู้ละคนส่งผิดอยู่เด้ บ้านเลขที่
ส่งผิด
แต่ว่ามันมีดีนะ มันมีเบอร์โทรแม่ครู
ครับผม
เออ อันกะบ้านดอนภูนะคะเด้อ บ้านดอนภู หมู่ที่ 10 ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ
สำหรับพัสดุนะคะเด้อ อันนี้แจ้งสำหรับผู้ส่งพัสดุ
<laughs>
หมายเลขโทรศัพท์ยังบ่ทันได้เปิด ยังปิดอยู่
หมายเลขโทรศัพท์
เออ โอ้ หมายเลขโทรศัพท์นะ บ่ได้แท้ เพิ่นโทร เพิ่นถามมาเนาะ
ครับผม
ย้ำนะครับ
062 423 2901 ค่ะ
ครับ
0624232901 เด้อ เบอร์โทรแม่ครู
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือบอกเพิ่นส่งพัสดุมา
ค่ะ
ครับผม
ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ 570 บ้านดอนภู หมู่ที่ 10 ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี รหัส 41000 นะคะเด้อ
ครับผม
อย่าลืมใส่รหัส และอย่าลืมใส่เบอร์โทรแม่ครูนะ
ว่าสันบ่ฮอดแท้เนาะครับเนาะ
บ่ฮอดเด้ เขาโทรบ่ติดเนาะ
ครับผม
คันบ่ได้ของแม่ครูกับของน้องเอ น้องวันได้ค่ะ นั่นล่ะค่ะ ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรเขา อันแม่นว่าเขียนผิด เขามีเบอร์โทรยังดีเด้แม่นบ่
ครับผม
นั่นล่ะ คันเบอร์โทรบ่มีมันก็บ่ได้ คือว่าละส่งบ่ เขาก็บ่ฮู้จักหม่องสิส่ง
แม่นครับ
ค่ะ นั่นละพิจารณาเบิ่งเด้อ บ้านเลขที่สวยงามได้มามื้อนี้ละวันที่ 22
ครับ
ครับผม
วันที่ 22 วันที่ 22 โอ้ย สวยงาม สวยงาม
นะครับเนาะ ติดสำเร็จไปแล้วนะครับเนาะ จำได้บ่พี่น้องเด้อ วันที่ 22 เพิ่นนะครับเนาะ ที่เพิ่นว่า
22 ป้ายบ้านมาพอดีครับ วันที่ 22 นะครับเด้อ นี่งามเลยครับ ผู้เพิ่นมานั่งเฝ้าอยู่นี่ นั่งอยู่ข้างหน้านี่ครับ ยืนเฝ้าอยู่ข้างหน้าพร้อม
ติดตามเหมือนกันครับ
ทั้งนั่งทั้งยืน
อันนี้ก็ผูกแขน นี่แขนใหญ่เนี่ย แขนน้อย
ลงไป ลงไป
ไป
เอฟซีทุกๆ ท่าน โอ้ แอดมินต้องใส่ซอง
เออ ต้องใส่ซอง
หลายๆ คน
เพราะว่าหลายคนบ่ดีถึง นี่คือรายชื่อบ่แม่นบ่
เอาใส่นำกันเลยแม่
เออ อธิษฐานเอาค่ะพี่น้อง
เอาใส่พานกันเลย
เออ ได้ ใส่พานร่วมกันเลย
แม่น ปู่
ให้ปู่สวดเทื่อเดียวโลด ได้คือเก่าค่ะ มีเอฟซีแล้วค่ะเด้อ
ครับ ที่ฝากผูกแขน
ผูกแขนให้แม่ครูนำเลยเด้อ ว่าซั่นค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ
ทุกคนเนาะค่ะแม่ครูเนาะ
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนทางบ้าน เอฟซี สู่ผู้สู่คนทางไกลทางไกล ทั้งอ่านผิดอ่านถูก เพราะว่าเอกก็เรียนจบสูงค่ะ อ่านภาษาไทยบ่ค่อยออก แค่เรียนแต่อ่านภาษาอังกฤษ
เออ แม่น
หัวดีเนี่ย
เออ หัวดีขนาด
หัวดีจบ
อันนี้เพิ่นก็ผ่านมาเนาะค่ะ ทางช่องเนาะค่ะ ให้ผูกแขนให้แม่ครูเด้ เพิ่นว่าฝากปัจจุปัจจัยไปร่วมบุญนำแม่ครูเด้อ ว่าซั่นว่า เพิ่นผูกคอต่อแขนก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนี่ล่ะ ทางช่องเพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้ค่ะ ทางช่องเพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแม่นบ่บัดนี้
ครับผม
บ่ได้กินหลายมื้อแล้วค่ะ เฮ็ดข้าวเฮ็ดแนวกินค่ะ อยากหาปู่หลายมื้อ
เออ แต่งวันก็ยากหลาย
ค่ะ
เพิ่นต้องได้เขียนรายชื่อให้ปู่นำ
ครับ ผู้ใดถ้ามีรายชื่อไปใจเย็นนะครับเด้อ
ค่ะ ยังทันได้เบิดค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ใจเย็น ใจเย็น
มื้อแลงไปจัดการใหม่ค่ะ มื้อแลง
ใจเย็นเด้อ
เอาจนฮอดต่องวดพุ่นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ มันได้เบิดเด้อ เอฟซีก็ทักมาหลาย
จะได้รู้จักงวด
จากช่องอื่นก็มีเนาะ
งวด 90 ว่าซั่น
นี่ล่ะสายบุญปู่ไปจังซี่ล่ะ ลูกหลานหลายไปจังซี่ล่ะปู่
ครับ
งวดต่อไปก็งวด 75 งวดนี้งวด 90 ตัวพี่น้อง
งวดมาอีกบัดนี้ค่ะ
ว่าสิว่าสิเป็นหยัง
เออ
ปู่เราให้ลูกหลานคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
ลูกหลานแต่งนำดีปานนี้เนาะ ผู้ใดก็อยากมีบุญร่วมสร้าง ผู้ใดก็สะอื้นสะออนอยากมาสร้างนำปู่ ปู่พาสร้างหยังลูกหลานก็อยากสร้าง
ครับ
ก็สิขอบุญบารมีปู่นี่ล่ะ ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ใหญ่เฮานี่ล่ะ พร้อมปู่ตาเฮานี่ล่ะ ให้ซอยดลบันดาล ให้ลูกหลานมีอยู่มีกิน ได้มีเงินทองมีใช้ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา ซอยลูกซอยหลานผู้ตกทุกข์ได้ยากเด้อปู่เด้อ ผู้บ่ทันปลดเปลื้องหนี้สินให้ปู่นั่นล่ะซอย ลูกหลานก็สิได้มาซอยทำบุญ คันปู่บ่ให้บ่ประทานพรให้ลูกหลานก็บ่มีสิกินสิใช้ สิได้เอามาร่วมบุญนำ บัดนี้ลูกหลานก็ขอบุญบารมีปู่นี่ล่ะ แล้วก็สินิมนต์ปู่มารับขันเด้อบาดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัสสะ พุทธัสสะ บารมีปู่ชีปะขาว พร้อมปู่ตาเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณแห่งนี้ ช่วยดลบันดาลให้ลูกให้หลานที่มีบุญร่วมสร้าง ให้เพิ่นมีโชคมีหมาน สุโขสุโข สุโข สุโข
เออ จังซั่นล่ะ ลูกหลานหลายว่าซั่น เว้าหมดมื้อหมดเว็น เว้าปากเปียกปากเมียก เออ เอา ดีคือกันนั่นล่ะ เพราะอามักเว้าเนาะ
โอ้
เพราะว่าธรรมดาเด้ ไปลูกหลานแฮงม่วนไปหน้า
บ่เมื่อยบ่รำคาญเนาะปู่เนาะ
อ้าว รำคาญให้หยัง รำคาญให้หยัง ม่วนไปหน้าก็ยังว่า บ่ได้มีความทุกข์เลยล่ะ มีแต่ทุกข์ เห็นลูกหลานมีความสุข พ่อก็มีความสุขนะ ลูกหลานได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้าง พ่อก็ดีใจนำลูกหลานซั่นตั๊ว สิได้ปลดกรรมปลดเวรปลดหนี้สินนะลูกเนาะ ผู้เป็นกรรมเป็นเวรก็ โอ้ จังแม่นหนักเนาะลูกเนาะ เอา อดเอาซะก่อน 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 คันพ่อบ่พาเฮ็ดจังซี่ กะบ่มีกรรมมีเวรเนาะ ผู้ใดก็ได้ มีแต่ผู้ทุกข์ทุกข์ยากยาก พ่อเบิ่ง เออ มีแต่อธิษฐาน ขอนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอนำสิ่งที่มองบ่เห็นโตนั่นล่ะ ว่าซั่น ช่วยดลบันดาลเด้อพ่อเด้อ เอาพ่อก็ช่วยลูกช่วยหลานจังซี่ล่ะ บางเทื่อบางทีบุญบารมีเฮาบ่ทันฮอด มันก็บ่ได้เด้อลูกเด้อ
จ้า
ต้องรอจักหน่อย ใจเย็นๆ ทุกข์มันทุกข์มาแต่โดนแล้ว อดเอาก็บ่เป็นเด้อ อดเอาจักก่อน เดี๋ยวหน่อยเดียวก็ได้แล้ว อดเอาจักก่อน ว่าจังไหนอีนางกองกอย
เอฟซีจ้ะปู่
เอฟซีของอีนางกองกอย ของอีน้องหนึ่ง น้องหนึ่ง 10 วันลงเทื่อหนึ่ง พ่อก็เว้าถืกแท้ ถือว่าหนึ่ง 10 มื้อลงเทื่อหนึ่ง เข้าใจ แต่ว่าโทรบ่ขาดสาย เออ
จ้า
ด้วยใช้บุญบารมีของปู่ชีปะขาวของเฮาเนาะลูกเนาะ
จ้า
ได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างเนาะลูกเด้อ ให้ฮ่งมีดีได้ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคน ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมา กิจการงานเจริญก้าวหน้าเด้อลูกเด้อ เพียง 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 คุณอา ว่าเพียง เพียง เพียง เพียง
เพียงกันอีกแล้วบ่ปู่
เพียงอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
พอมาเพียงดู ตามตำรานี่ มันมีตำรา เฮ็ดหยังมันก็ต้องมีตำรา แม้แต่กินต้มปลาก็ยังมีตำรา
โอ้
ก่อนจะกินต้มปลารู้หรือเปล่าว่าเฮ็ดอีหยังก่อน
ใส่ผงชูรสบ่ปู่มื้อนี้
ว่าแม่น
เป่าซ้อนก่อนล่ะปู่
ว่าถูกต้อง
บ่แม่นอีกแล้ว
อ้าปากแล้วปู่
อย่าปาก เพราะว่ามันมีเคล็ดลับ
โอ้
ทุกสิ่งทุกอย่างมีเคล็ดลับ
เคล็ดลับ
เออ เอา เดี๋ยวสิว่าพิจารณาให้จักชื่อก็ได้
จ้า
ผู้ใดว่าโชคว่าลาภว่าโชคว่าหมาน ก็ให้อธิษฐานนะลูกเด้อ อธิษฐานถึงปู่ชีปะขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเคารพบูชานั่นน่ะ ให้เพิ่นซอยนะลูกเด้อ ซอยลูกก็ได้มาเฮ็ดซอย เฮ็ดซอยสร้างทางพุทธศาสนานำกัน เออ ว่าเรื่องต้มปลาว่าท่าน
ครับ
แม้แต่การกินก็ยังเสี่ยง เสี่ยงว่ามันสิฮ้อนบ่ เสี่ยงหยังวะ คันเสี่ยงช้อนบ่ได้ชด นั่นแหละเพราะว่ามันมีความเสี่ยง กินต้มปลาก็บ่มีช้อน กินต้มไก่ก็บ่มีช้อน เพราะว่าปู่ภูมิเสี่ยงไว้ เพราะว่ามันมีความเสี่ยง การสิกินหยังคือกัน พิจารณาก่อนกิน อ๋อ จังหวะเนี่ย ไอ้หยังอันนั้นเหรอ เออ มื้อนี้ก็ได้กินแล้วล่ะ ลูกหลานหาข้าวหาปลาให้กิน เออ
จ้ะ
แซ่บอยู่นี่แหละ อีนางกองกอเขาท่าอยู่นี่ แซ่บ แซ่บ ว่าแซ่บคักแซ่บแน่ สมัยน้อยก็อยากนำพ่อเลย
โอ้ย พ่อไป อื่นมาเยียกๆ กันแล้วพ่อ
เฮ็ดพ่อกินก็อยากนำพ่อ พ่อกินก็แซ่บเอา ได้จักบอกคือสิไข่เนาะ
ขนมมันเหนียวๆ เลยปู่
อันเหนียวเหนียวกับพ่อกินแล้ว จังไรจังเอามาแกงเรา
เอาขนมเปี๊ยะ
เอาขนมมาแกงเรา มันเข้ากันว่ะ
เอฟซีมันฝากมาเด้อปู่
เออ ก็ดีหมดนั่นนะ เอาฝากมาพ่อก็ได้รับหมดทุกอย่าง
ปลาเพิ่นก็มาให้ต้มให้
เออ ได้อยู่ได้กินหมดทุกผู้ทุกคนนะลูกเนาะ เออ ให้ฮั่งมีดีได้ เออ ไม่หยังก็อยากให้พ่อกินว่าซั่น
จ้ะ
คือฮอดอีพ่อว่าซั่น เออ เคยกินอันนั้นอันนี้ ได้หยังก็อยากเอามาถวายพ่อนะลูกเนาะ
จ้ะ
เอาพ่อรับให้แล้วล่ะ บ่เป็นหยังดอก ได้แล้วล่ะ พ่อกินข้าวอิ่มแล้ว ใจดีบ่ล่ะพ่อ ใจดีบ่ เป็นตามีโตดีให้บ่ล่ะพ่อ กูชาไปตึกป่ามากก็ยากหนักได้พ่อ ชั่วที่ได้ได้พ่อ ให้ถ้าเป็นหยังล่ะพ่อหน่อย ให้มันแหละมันโทรศัพท์ไป เงินซื้อเหล้าก็บ่แม่นธรรมดาเด้อ เจ้าสิหามาได้ ทำงานเด้อพ่อ ให้ถ้าเป็นหยังพ่อ เออ เอา ให้ก็ให้ ก็ว่าคือหยัง ว่าได้เสียค่ารถให้เด้อพ่อ แต่นั่งอยู่บ้านก็ว่าได้เป็นหยังเลย ก็ว่าได้เสียจักบาท อยากกินหยังเขาก็หามาให้กิน เมาก็เจ้าของเมาเด้ บ่แม่นผู้อื่นเมาได้ เออ นั่งเฝ้าจังนี่ล่ะ เฝ้าบ้านเฝ้าช่องให้เขาเนาะ บ่ได้หนีไปไสดอกมหาเฮงเอ้ย
ครับ
บ่ได้หนีไปไสดอกถวายน้อยลอยลม
ครับ
เฝ้าจังนี่
เข้าหลายบ่ไปไสนะปู่
เฝ้าบ้าน เขาให้เฝ้าบ้าน ก็ได้เฝ้าจังนี่ ก็ได้หนีไปไส หนีไปหลังบ้านก็บ่ได้ แต่แล่นมาอยู่หน้าบ้านคือเก่า
ครับผม
ตีนเน่าปานใดก็เว้าความเก่านั่นล่ะ เว้าเรื่องความเว้าจัง
เออ สิหลงบ่หลง
อย่าขึ้นมาพอสิหลงเนาะ
เรามาเอาไว้กันก็บ่คือเก่า
เอาว่า เออ ถ้าว่าเราสิเว้าความใหม่ พอว่าได้เว้าความใหม่ พอเว้าความเก่านั่นล่ะ เอ้า สิเว้าไปหยังหลายก็แม่นบ่
จ้ะ
เว้าก็เว้าความเก่านั่นล่ะ บ้านเลขที่อยู่ไสก็อยู่หั่นล่ะ บ้านที่นี้ไปไส
ขอบ้านเลขที่นี่ปู่
ก็นั่งเฝ้าอยู่นั่น นั่งเฝ้ายืนเฝ้า ว่าอย่างนี้ไปไสนี่ล่ะ ของแท้แน่นอน มันต้องหยังล่ะ เพราะว่าเลขที่ บ้านเลขที่เสียจวน บ่แม่นดอก ให้เสียมันออกกระดอกกระเดีย มีแต่ผีบ้า พระอายุเสียจวน บ่แม่น พอเว้าเล่นซื่อๆ เว้าเล่นซื่อๆ คันว่าเว้า ว่าเว้าเล่น เว้าให้ฟังได้
เออ
ฟังได้
อายุไผเนาะก่อน
เออ อายุใครไม่สำคัญ ว่านะ
เออ
อายุใครไม่สำคัญเท่าบ้านเลขที่ นี่แหละ
โอ้
ของผู้ไปนั่งเฝ้านี่
เออ สมกับพ่อนั่งเฝ้า ได้งามอยู่ไหน ได้งามแล้ว ได้งามแล้ว งานดาเฝ้าเดี๋ยวว่าในที่ก็ว่าเสียมาจากหวาดนี่ บ่ได้ขี่รถไปไสนี่ล่ะ เฝ้าอยู่นี่ เงินก็บ่ได้เสียจักบาทแล้วลูกเด้อ ได้ยินอ่ะ ถามว่าค้ำคูณบ่พอ ค้ำคูณเป็นหยังถือว่าค้ำว่าคูณ ว่าที่ท้อบ่ว่าเงินบ่ทอง รู้จักบ่ สามเหลี่ยมทองคำ ป้าดสังเทศไว้พอ ป้าดเบิ่งเท่าไรแฮงหลายกว่าเก่า ว่าหลายแท้ ทองลงไป ยังเออเนาะ
สาธุ
ว่ามันธรรมดาเลย
ซองใส่ละปู่
ทองอยู่บ้านหลังหนึ่งน่ะ คือไปทองให้หนัง มันมีเสาสามต้นสามเหลี่ยมทองคำ
มีเสาสามต้น
สามเหลี่ยมทองคำ ป้าที่เขาบอเงินบอทองแล้วลูกแล้ว ตั้งหลักเฮ็ดให้มันถูกมันต้องเจริญก้าวหน้า หลายอีหลี
หลายอีหลีบ่ปู่
หลายอีหลี ว่ามันหลายอีหลี หลายอีหลี บ้านค้ำบ้านคูณ ค้ำคูณ ค้ำคูณ นะลูกเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขทุกดอก ป้ายกะเฮ็ดงามกะดอกกะเดี้ย
ครับผม
งานนี้ต้องมีรางวัล
โอ้
ต้องมีรางวัลให้แท้แน่นอน
ป้ายก็สีทองเนาะ
เออ สวยงาม สวยงามอร่ามตา บ่คิดว่ามันสิงามปานนี้นะ ว่าที่เราหึตาลายกับว่า
<laughs>
คือได้เบิ่งใหม่อีกมื้อ แต่ว่าพอว่าเบิ่งจังได๋ก็บ่เปลี่ยน งามหลายงาม
ให้รางวัลที่ 1 บ่ปู่
ว่าบอก ไปให้งง
เอามาหลายหลายอะปู่
ก็ตามกับย่าว่าก่อน รับรองว่ามีแท้แน่นอน อยู่บริเวณไหนพอบริเวณบ้านแม่นถูกต้อง คือมันอยู่ดากรถพอไป มันก็ใกล้ๆ กันนั่นล่ะ
อืม
จักสิให้ว่าหยังอะไรปาเดียว
ดากคันขาวคันแดงปู่
แดงแรงเลย มาแดงแรงเลย ว่าเห็นว่าไอ้ร่างนกเขีย
อ๋อ แดงแรงเลยเนาะปู่
ถ้าเข้ามาแดงแรงเลย ว่าขาวว่าท่านแสดงโต
<laughs> ออกฤทธิ์
ยังไม่ออกฤทธิ์ออกเลย แต่ม้าแดงทำไมมันถึงแรงฤทธิ์ เอาบอกแรงฤทธิ์อีกนี่ ใกล้ๆ กันนั่นวะ นั้นวันนี้ไปใช้แบบวัดขี่ข้าน วัดขี่ข้านไป มันนึกว่าเวียนเวียนก็นี่ ไปใช้แบบกับว่างมกันคือเก่ากลับมาหากันคือเก่าแหม ก็เลยอยู่เหมือนเก่าฉันพวกแม่นบ่
ครับ
ได้แล้วล่ะ
ครับ
ถามว่าอีนั่นก็ค่อยได้ บ่ได้จังได้ ไปนักถือว่าอะไร เพราะว่าพ่อมีรางวัลให้ พ่อมีรางวัลให้ ไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายหรอก
จ้า
อาจจะพาแถลง ถ้าแถลงไปว่าอย่างพอ มันเลยโค้ง มันเลยพาแถลง ตกน้ำตกไม่ไปกันทัน
จ้า
ไม่ต้องรอโค้งสุดท้าย จัดการได้จัดการเลย ทำไมน้อย เช็ดกูแท้ ไอ้มดแดงเน่า ไอ้มันเน่าเลย
จอบไปได้พอจอบไปได้
เออ
ไอ้มดแดงให้มันเน่าเลย นี่คือของแท้
เน่าหลายงวดแล้วที่
เน่าหลายงวดแล้วเนี่ย
ว่าเนี่ยให้มันเน่าให้มันรู้ไป ว่าเอาได้กูตัวว่า โอ้คักแน่เลย เอาเท่านั้นละ
เอาพอ
ว่ายังอีกว่า เอาว่าจังไหนอีก
อันสิไปนั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้านสิได้นอนบ่ล่ะพ่อ
เออ บ่ได้นอนนะ เลาะเลาะอยู่ว่านั่น
โอ้ย เลาะเบิดคืนเลยบ่พ่อ
ว่าอยู่ทางหน้า
โอ้ นอนเฝ้าเลยติพ่อ
เขากะย้านพ่อเหมือนกันน่ะ เขาบ่กล้าเข้ามาดอก ว่าวนเวียนเวียนอยู่หลังหน้าบ้านน่ะ ไปอยู่หลังบ้านบ่ได้ใจ
ครับ
เอาคนถือป้น
โอ้
เออ
เขาเห็นบ้านเลขที่
มันเข้าหน้าบ้านเนาะ มันเข้าทางหน้าดิ มันบ่เข้าทางหลัง
โอ้ ครับ
มันกะย้านงูกัดคือกัน มันเข้าทางหน้าบ้าน
ครับ
คันเห็นพ่อย่างอยู่เขาบ่กล้าเข้ามา
พ่อเขาหน้าบ้าน
เออ พ่อยืนอยู่หน้าบ้านเธอเด้อ เนาะ เบิ่งว่าผู้ใดมาเขากะ ผู้ใดสิกล้าเข้ามา มีคนอยู่เนาะ เขาว่า อ่ะ จังซั่นละ
ครับ
ผม
ไม่โชคไม่ลาภ ไม่โชคไม่หมาน ทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข เอา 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 เจริญ เจริญ
สาธุ สาธุ
นะครับเนาะ ตามนั้นครับผมเนาะ เป็นแนวทางนะครับเด้อพี่น้อง วิเคราะห์เบิ่งดีๆ เนาะ กดไลค์กดแชร์ กดระฆัง กระดิ่งมันดังคอยใส่ระฆังหมดพี่น้อง กดระฆังเลยครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดนะครับเด้อ ตามนั้นครับผม สวัสดีครับ
เบิ่งคลิปแต่ละ